รู้หรือไม่ว่า เสือโคร่งสีทอง Golden Tiger คือหนึ่งในสายพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลก ขนสีทองอร่ามที่มาพร้อมลายพาดกลอนสีอ่อนราวกับแสงพระอาทิตย์ สร้างความรู้สึกทั้งสง่างามและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน ปัจจุบันมีเสือโคร่งสีทองเหลืออยู่ประมาณ 100 ตัวบนโลก โดยส่วนใหญ่อยู่ในความดูแลของมนุษย์ และไนท์ซาฟารีคือหนึ่งในไม่กี่แห่งที่คุณสามารถเห็นตัวจริงได้อย่างใกล้ชิด ทุกก้าวย่างของมันเต็มไปด้วยพลังและความลึกลับ เหมือนสัตว์ในตำนานที่หลุดออกมาจากโลกแห่งจินตนาการ หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร การได้เผชิญหน้ากับเสือโคร่งสีทองคือสิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำที่สุด เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเชิญท่านสัมผัสความงดงามและหายากของ Golden Tiger เสือโคร่งสีทองได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เปิดประสบการณ์ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมธรรมชาติถึงเป็นงานศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีเชียงใหม่แบ๊วซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เที่ยวเชียงใหม่ท่องเที่ยวเชียงใหม่เดินชมสัตว์พบเสือโคร่งสีทองน้องเอวาพี่ลูน่าและผองเพื่อนจากทุกมุมโลกที่อยู่กันอย่างสุขสันต์ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี